อืมปิดเทอมต้องทำงานบ้านช่วยแม่ อ่า อ่าถูให้เกลี้ยงถูให้เกลี้ยง อ่าถูทางนู้นทางนู้นด้วย อืม อืม ถูกต้อง โอ้โห เอาถูดีๆถูดีๆเออใต้ใต้ใต้ข้างใต้ด้วยข้างใต้
ได้ไหม
ข้างใต้โต๊ะอืม
ได้โต๊ะ
อืม อ่ะ ขยับออกมาลูกถูใต้โต๊ะไปด้วยอืม เออ อ่าแบบนั้นแหละแบบนั้นแหละเก่งมากเก่งมาก วันนี้ค่าแรงเป็นอะไร ลูกชิ้นห้าไม้ใช่ไหม ใช่ไหมครับ
สามใบ
อะไรหรอ
สามค่ะ
อ๋อลูกชิ้นสามไม้โอเคโอเคโอเค ห้าไม้มันเยอะไปใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวมันจะถูหมด
โอเคคร
เสร็จัแล้ว
บ โอเคอ่ะถูตรงนู้นอีกหน่อยจะเสร็จละ
โอ้โอ้โอ้ติดข้าไม้แล้ว
<laughs> โอเค อ่านี่เออข้างใต้นี่ข้างใต้นี่ข้างใต้นี่
เนี่ย
อ่า นี่นี่แม่สอนแม่สอนนี่อ่ะ นี่ก้มลงนี่ถูอึ๊บเอออึ๊บเออแบบนี้แหละเก่งมาก อ้าวเสร็จเรียบร้อยขอบคุณครับ